สวัสดีครับท่านสมาชิกห่างเหินกันไปหลายวันครับเพราะว่าไปต่างวัดไปทอดกฐินมาก็ช่วยหลวงงาน หลวงพ่อต่อนะครับเสียงก็หาแพ่งไปครับ สูตรก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่นะครับเพราะอาจารย์ก็คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มั่นใจแล้วเลยไม่ให้สูตรแล้วมาตีกับ ไว้อันอื่นด้วยนะครับนะเพราะสูตรลงไปนะเยอะเกินไปเดี๋ยวสับสนเปล่าๆนะครับเอามา <coughs> อาจารย์ก็สรุปที่ไปบ้านไม่ใช่ว่าทำไมไม่ลงสูตรไม่ได้ลงนะครับเพราะอาจารย์ก็คิดตลอดนะครับดูเทียบตลอดแต่ละสูตรสูตรนี่ที่จะลงนี่ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับนี่ดูท่านสมาชิกนะเพียบเนี่ยเพียบเลยที่ไม่ได้ลงนะที่ทำไว้ไม่ได้ลงครับกลัวจะสับสนเปล่าๆนะครับก็เอามาอยู่ที่นี้แล้วนะครับมาสรุปอยู่ที่นี่แล้วนะครับแต่ละสูตรนะนี่เพียบเลยนะครับท่านสมาชิกที่ไม่ได้ลงหลายวันนะครับนี่สูตรเพียบนะครับสูตรเพียบ นะครับสูตรเพียบเลยนะครับนะ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยก็สรุปแล้วครับสรุปให้เลยนะไม่ต้องเสียเวลานะครับเสี่ยงโชคท่านเอาสูตรไปก็แค่นั้นแหละครับนะ ครับเอาเราสรุปจะให้ หวยฝันก็ให้ไปแล้วนะหาว่าไม่บอกนะครับนี่หวยนิมิตฝันก็ให้ไปแล้วนะครับนี่หวยนิมิตฝันนะครับชุดเดียวว่าดูว่าจะแม่นไหมนะครับเขาให้มาแล้วนะครับให้มาแล้ว2งวดติดนะครับงวดนี้ เข้า ท่านมาให้อย่างนี้ครับนะ กลับตัวด้วยนะครับท่านจะไปเช็คนะนี่แต่บนล่างไม่รู้นะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับบนล่างไม่รู้เขาเขียนให้มาอย่างนี้นะครับนะหวยบิดฝันเข้ามาแล้ว2งวดติดนะครับมาดูว่าหวยสูตรนะครับนี่ สูตรนี้ก็เคยไปให้ไปแล้ว10หน่วยที่เดินยาวตั้งแต่196มายังไม่ผิดงวดนี้ตก7890บังคับ10หน่วยนะครับนะนี่10หน่วยสรุปให้เลยนะครับอันนี้ไม่มีหลัก2581ภายใน3ตัวนี้ไม่ติดไม่ได้นะครับไม่ถูกหวย งวดแล้ว4703นะครับติด0นะครับงวดนี้ก็2581ต้องติดแต่อันนี้3หลักนะครับแต่อันนี้บังคับ10หน่วยไอ้นี้บังคับ10หน่วยนะครับนะ ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วไอ้นี้ก็ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองตลอดครับ เมื่อวานหวยลาวก็ ไม่ได้ดูสูตรนะครับท่านจะไปยิกนะดูสูตรเข้าเขาก็เลยไม่เข้าตามเป้าแต่หวยสายด่วนเข้านะครับบอกว่า3ตัวมา2ตัว เขาให้มา7 2 7 5ให้จับในนั้นก็วนไปวนมานะครับไม่กี่ชุดก็ถูกมี52ด้วยนะครับนะก็ให้ทางไลน์แต่ทางนี้ไม่ได้ให้นะครับอาจารย์เหนื่อยมากนั่งรถมาก็เพลียนะครับนะต้องหูถ้าคนอดหลับอดนอน 2-3 คืนนี่นอนเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ฟื้นเลยท่านจะพยิกเอ๋ยนะครับไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับสว่างทุกคืนน่ะจากทุ่มหนึ่งถึงสว่างทุกคืนน่ะ3 วัน 3 คืนน่ะท่าน4 วันด้วยกับงานกฐินด้วยกับท่านจะพยิกนะนี่นะครับมาสรุปให้เลยนะครับ อันนี้ก็บังคับ10หน่วยนะครับอันนี้ก็บังคับ10หน่วยไม่ต้องย้อนนะครับนะอันนี้ให้ดูเลยครับเอางวดใหม่เลยไม่ต้องเสียเวลาอันนี้บังคับ10หน่วยนะท่านจะพิกอันนี้ก็บังคับ10หน่วยอันนี้บังคับ10หน่วยอันนี้ก็บังคับ10หน่วยอันนี้บังคับ10หน่วยชนออกมาคือ3ตัวเดียว3ตัวเดียวยิงนี้เลย ครับ มาตรงกับหวยมหากฐินแล้วพ่อแม่พี่เอ๋ยถ้าออกตัวนี้นะรวยทั้ง ช่องรวยทั้งยกห้องรวยทั้งห้องไลน์หมดเลยนะครับให้กลับด้วยนะท่านจะพิกนะให้เล่น35 39และกลับตัวด้วยนะ3553แล้วก็3993แค่นี้ท่านก็พอแล้วไม่ต้องไปหาเยอะมากมายนี่สรุปเลยบนนะครับนะนี่ ให้เด่น3กับ9แต่ให้เด่นที่สุดคือตัว3นะครับเด่นพอๆกันแหละแต่3มาแรงกว่ามันหลายจุดมากกว่านะครับท่านจะไปคลิกดูดิ3นะครับ1 2 3 4 5 5สูตร3ทะลุหมดนะครับนะก็เลยเอา3เป็นพระเอกนะถ้าจะวิ่ง จะเดินให้เอาตัวนี้หนักเลยครับนี่หวยนิมิตฝันเลยมายกมาดีเลย293กับ593พอดีหลักร้อยมันตรงท่านจะไปคลิก หลักร้อยมหาเทพนี่อย่างเดียวงวดหน้าจะลงให้นะแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ก็ได้นี่ที่ว่าอันนี้ก็ให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนี่ที่ว่าหลักร้อยที่แม่นๆ อันนี้มัน0125อันนี้ได้อะไรท่านจะพิ 2 4 5 7 8 9ชนแล้วครับเหลือ2กับ5อาจารย์ถึงมาวางนี่ไง แล้วก็วางตามสูตร2กับ5หลักร้อยนะครับเอา2สูตรพอหลักร้อยเอา2สูตรพอนะครับ หลักร้อยชนออกมาได้2กับ5นะครับนี่เอา2กับ5นะครับก็วางไอ้ตัวนี้ตัวเด่นเลยครับถ้าชุด5นี้เอา2วางอีกตัวหนึ่งก็ได้นะท่านจะพิกนะ253ครับเนี่ย2วาง293แล้วเหลือ253ชุดหนึ่งนะจริงๆมันต้องวาง3ชุดด้วยนะครับเพราะว่าเน้น53 35กับกลับด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ให้กลับไม่อุ้ยเห็นอาจารย์ให้อย่างนี้ไม่ได้กลับต้องกลับนะครับเล่นหวยนะครับนะหวยถือว่าน้อยชุดแล้วนะสรุปให้แล้วนะครับนะ สรุปให้แล้วนี่ข้างบนนะครับเน้นเด่น3กับ9แต่เน้นมากคือ3นะครับ293และ593และอย่าลืมชุดนี้นะครับ253เลยนะครับนะเพราะว่าได้2กับ5หลักร้อยนะครับ2กับ5หลักร้อยนะนี่นะครับมองไม่อาจจะมองไม่เห็นนะนี่2กับ5หลักร้อยนะครับนะ กลับตัวด้วยนะครับเนี่ยไม่ประมาทนะ บอกกลับตัวด้วยนะท่านสมาชิกนะเนี่ยกลับตัวด้วยนะครับ เนี่ยกลับตัวได้นะครับเนี่ยนะครับนี่สรุปให้แล้วนะครับ ท่านที่ร่วมทำบุญมาขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะงวดนี้เพราะบุญมหากฐินจงมาช่วยท่านสมาชิกมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับงวดนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับนะด้วยบารมีนะครับนะ ก็บุญท่าน ได้กุศลมหาศาลอยู่แล้วที่ร่วมทำบุญมาก็ยอดก็บอกไปแล้วนะครับยอดกฐินก็บอกท่านสมาชิกไปแล้วนะครับนะที่บอกไปก็ ยอดได้อย่างนี้ถ้าจะผิดนะเขียนในนี้เลยนะคงไม่เป็นไรครับ414นะครับ593นะครับนี่ให้จับหลวงพ่อบอกหวยอยู่ในนี้แหละนะครับนะเลยจับให้อย่างนี้นะครับและกลับตัวด้วยนะ กลับตัวด้วยนะครับเนี่ยอยู่ในนี้หวยอยู่ในนี้นะครับบอส3นี่ยอดกฐินนะครับได้ 414,593 นะครับยังไม่รวมสายอื่นนะนี่คือสายอาจารย์อย่างเดียวนะครับรวมกับพระครูประเสริฐครับกับชาวบ้านแล้วก็ห้อง VP แล้วก็ห้องไลน์ธรรมดาแล้วก็ทาง YouTube นี่ครับรวมกันอยู่ในนี้นะครับนะรวมกันนี้ทุกห้องไลน์แล้วก็ห้อง ทาง YouTube ที่ร่วมทำบุญมาก็ได้แสนกว่าบาทอาจารย์ก็แจ้งไปแล้วนะครับแล้วเงินส่วนตัวอาจารย์ก็รวมอยู่ในนี้ครับแล้วก็อาจารย์งานนี้ก็ประมาณ นะครับเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรก็ ที่เขามาช่วยงานนะครับอาจารย์ ไม่ได้หักนะครับมาช่วยงานก็เอามาใส่ในนี้หมดนะท่านจะมี ไอเงินค่ากินค่า ให้ชาวบ้านแจกลงทานก็ หมดก็หลักสามนะครับนะ ประมาณ 300,000 ไหมครับนะไม่ใช่ 300,000 เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายถ้าหักค่าใช้จ่ายนะท่านจะไปเฉยมันไม่ได้ ขนาดนี้นะครับไม่ได้ถวายวัด โดนหักหมดนะครับไม่ใช่ว่าวัดครึ่งหนึ่งธรรมการครึ่งไม่เอาครับอาจารย์ทำบุญคือทำจริงๆเงินที่ทำท่านร่วมทำบุญมานี่ถวายซื้อที่ดินหมดเลยในอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนะเพราะอาจารย์นี่ก็เตรียมตัวมาหลายปีแล้วที่เงินสะสมไว้นะครับสะสมตั้งหลายปีไม่ใช่ว่ามาปีนี้นะครับสะสมไว้แต่ จะ ชีวิตคนเราครั้งหนึ่งขอให้ได้ทำกฐินนี้กฐินไม่ได้ทำง่ายๆนะครับไม่ได้ตั้งองค์ปุ๊บไปทอดเนี่ยท่านก็เห็นอยู่แล้วเป็นหอกฐินจะ แบบกฐินเต็มมหากฐินนะครับถึงจะเป็นกฐินไม่ใช่กฐินแบบไปร่วมอย่างนี้ก็คือกฐินร่วมได้นะครับคนอื่นเขาก็มาร่วมอาจารย์ก็เยอะเหมือนกันนะครับสายอื่นมาร่วมก็ประมาณ 200,000 กว่ารวมๆแล้วก็ประมาณ 600,000 กว่านะครับเราเอาแต่ยอดของเราคือยอดนี้นะครับยอดอื่นก็มีนะครับประมาณ 600,000 กว่านี่แหละลงท้ายด้วย เดี๋ยวจะ ลงท้ายรถ260หรือยังไงนี่ครับ หรือยังไงก็จำเข้าๆนะครับแต่เอาของอาจารย์เอานี้เป็นหลักนะครับ แคปหน้าจอเลยนะใครยังไม่แคปนะครับใครยังไม่แคปนะนี่ครับแคปนะครับนะ นี่ครับแคปหน้าจอแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอนะครับนะแคปหน้าจออันนี้ข้างบนนะครับสรุปให้แล้วมาดูข้างล่างสรุปให้เหมือนกันครับก็ไม่เปลี่ยนใจนะครับก็เหมือนเก่านะให้เด่น0กับ6เด่นที่สุดก็คือนี่ครับตัวเน้น06กับ76เหมือนเก่าให้ไม่มีเปลี่ยนใจนะครับไม่มีเปลี่ยนไปกับเว็บกับไปนะครับไม่ใช่ร้อยสูตรลงสูตรมันต้องถูกอยู่แล้ว ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผิดก็ผิดผิดถูกก็ขออภัยนะครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนี่เราก็ไม่มีเปลี่ยนใจก็0กับ6ก็ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะไม่แล้วก็เอาสูตรไม่ได้ว่า หวยอันไม่ถูกก็ไม่มาโชว์แล้วเอาโชว์แต่สูตรสูตรมันต้องถูกสูตรเป็น10 สูตรมันต้องเข้าสูตรหนึ่งแหละครับอย่างนั้นไม่ได้ถ้าจับไม่ถูกนะครับต้องสรุปให้ท่านสมาชิก ให้มั่นใจที่สุดนะครับนะเราเป็นนักคิดหวยนี่ต้องสรุปให้ท่านสมาชิกนะครับนะเอาให้มั่นใจตัวที่สุดอ่ะเพราะเราเป็นนักคิดหวยนะครับต้องเอาดีที่สุดไม่ได้ว่ามีทุกสูตรให้ ถูกก็ช่างไม่ถูกก็ช่างให้ไปจับเอาเองอย่างนั้นไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องพยายาม เป็นนักคิดนี่ต้องทำให้ท่านสมาชิกดีที่สุดนะครับเราก็คัดมาดีที่สุดแล้วท่านสมาชิกถ้าผิดถูกก็ดีไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ก็เคล็ดอย่างสูตรอย่างดีแล้วนะแต่อันนี้มันก็มาตรงยอดกฐินแล้วมาตรงสูตรนะครับเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับนะขอให้โชคดีมีชัยนะครับมีแค่นี้แหละครับงวดนี้นะงวดหน้าค่อย สู้กันใหม่นะครับงวดหน้าค่อยสู้ กันใหม่นะครับนะถ้างวดนี้ก็ผ่านก็ให้โชคดีมีชัยให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะครับนี่ข้างล่างแคปหน้าจอนะครับนี่สรุปล่างให้แล้ว4ชุด เน้นตัวนี้ครับถ้าเอาตัวเดียวนะเน้นตัวนี้นะครับ ถ้าตัวบนนะครับถ้ามันแรงพอๆกันแต่ตัวนี้แรงกว่าอันนี้แซงทางโค้งมานะครับตัว3นี่แซงทางโค้งมานะครับงวดนี้คงจะได้3ตัวเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับท่านจะไปจิกนะขอให้โชคดีมีชัย ทุกท่านงวดพรุ่งนี้ให้รวยๆทั่วหน้า ด้วยเถิดสาธุสาธุสวัสดีนะครับ